โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Wingun 708 ตัวสมิธนะครับ ซึ่งกลายเป็นตัวหายากไปแล้ว เพราะว่า ไม่ใช่แค่ตัวปืนหายากนะ ปืนก็หายาก <laughs> นะครับนะเพราะตอนนี้ Wingun เนี่ยที่เคยพูดไปว่าเขางดนำเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าเหตุจาก ผลกระทบหลายๆอย่างจากคนที่เอาปืน blank gun ไปแปลงแล้วก็ปืนพวกนี้ถ้าเป็นรุ่นก่อนนะผมย้ำนะครับว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ตอนที่ล็อตใหม่ๆที่เข้ามาไทยเนี่ย มันแปลงไม่ได้แล้วเนื่องจากวัสดุก็ทำมาบางลงนะครับ บางลงพวกวัสดุต่างๆมันบางลง แต่ถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่ามันหนามากแล้วที่ไปแปลงกันคือลำกล้องหนาตั้งแต่โรงงานนะครับ แล้วก็พวกอะไรเนี่ยมันหนาหมด แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำมาบางมาหมดแล้วนะครับ แต่ถามว่าเอาเข้าได้ไหมตอนนี้ ก็ไม่ได้นะครับนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมีตำหนิอยู่แค่1จุดนะครับ ส่วนรอยขนแมวเนี่ยมีบ้างนะครับ เล็กน้อยนะมีแต่น้อยนะครับ ก็คือไอตัวโลโก้สมิธตรงเนี้ยมันหลุดหายเนื่องจากกาวเขาล่อนไปนะครับ กาวเขาล่อนนะแล้วก็หลุดหายเนี่ยโลโก้สมิธ สวยๆเลยนะครับ ขาดแค่ตรงเนี้ยตำหนิมีแค่นี้ที่เหลือก็ตามการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันรั่วไหมนะครับ แล้วกลายเป็นตัวนี้หายากนะโลโก้สมิธอ่ะเพราะว่า มันน่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะ ถ้าว่าเลิกผลิตแล้วนะครับ ก็ ถ้ามือหนึ่งตอนนี้มันเข้ามาขายรู้สึกจะ 3,800 นะตอนที่เข้ามาได้นะครับ แล้วตอนตัวนี้มีของนะครับ พอ ช่วงที่ไม่มีของตัวเนี้ยเห็นบางร้านมือหนึ่งมีก็ขึ้นไปเป็น 4,500 มั้งครับ แต่ตัวนี้ มีตำหนิคือไม่มีโลโก้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ 3,300 พร้อมเล่นก็ 3,300 มันตัวนี้พร้อมเล่น ก็ 3,600 นะครับเผื่อท่านใดสนใจแล้วตอนนี้มีแค่นี้นะครับ แล้วตัวเนี้ย ถ้าไปหาประกับไม้ใส่นะครับ แล้วก็หาโลโก้ตัวสมิธใส่ สวย นะครับ คือมันเอาไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ สวยๆ เพราะว่าด้วยความที่เป็น Wingun เนาะ นะครับ อ่ะ กลายเป็นของหายากไปแล้วโลโก้ คือปกติตัวธรรมดาก็หาแทบจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เจอตัวโลโก้สมิธเข้าไปแล้วเป็นลิขสิทธิ์แท้ตอนที่เขาขอลิขสิทธิ์มาทำนะครับ การที่คือผมย้ำทุกครั้งว่าตัวไหนที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยเวลาเขาจะทำลิขสิทธิ์แบบเนี้ย มาขายเขาต้องขอใบอนุญาตเรื่องลิขสิทธิ์มาทำนะครับ ไม่ใช่ว่ามายิงสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ บริษัทมันฟ้องเจ๊งนะผมบอกก่อนนะครับ โอเคนะฮะอธิบายแล้วประมาณนี้ต่อไปก็เดี๋ยวผมก่อนจะเช็ค test แก๊สรั่วนะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ย ผมจะลงเต็มให้ทุกท่านดูแล้วผมก็จะตัดบางช่วงออกเป็นคลิปแยกนะครับไหนๆก็รื้อแล้วผมอยากจะรื้อทีเดียวนะครับ ว่าทำไมเราถึงควรลงสารหล่อลื่นด้านในนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกจะตัดจากคลิปเนี้ยลงไปคลิปแยกให้พวกท่านดูอีกทีนึงนะเพราะว่าเผื่อใครเล่นพวกตระกูลลูกโม่เนี่ยเอาจริงอ่ะวินกันอ่ะตอนเนี้ยถ้าพูดตามตรงก็หาซื้อยากนะครับ แต่ถ้าใครมีอยู่สะสมไว้ก็ และยิงเล่นด้วยนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าลูกโม่เนี่ยเห็นมันดูเหมือนขยับไม่เยอะนะครับแต่ผมบอกเลยว่าแต่ขยับไม่เยอะจริงแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่มันขยับนะครับ อ่ะปึ๊บหมุนออกก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้เลยนะครับ คือนานๆจะได้เจอกันทีผมคิดว่าทำคลิปนี้ไปเลยดีกว่าเผื่อใครเล่นวินกัน อย่างที่ผมบอกนะครับ ที่เราเจอปัญหากันบ่อยที่คนเล่นวินกันก็คือ1นะครับตัวขาเตะโม่สึกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่มีปัญหาเรื่องเวลาโม่เบี้ยวก็คือตัว safe นะครับหรือตัวดันโม่มันเป็นหัวมนๆแล้วเป็นโลหะนะครับมันมีโอกาสที่จะ เบี้ยวไปฝั่งหนึ่งนะครับไม่ซ้ายก็ขวานะก็อาจจะทำให้เสียหายได้ นะครับมันอาจจะให้ลูกโม่ไอตัวโม่เราเนี่ยเบี้ยวและเนี่ยคือจระบีเก่านะนี่ผมยังไม่ได้ล้างนะขอให้ทุกท่านดูกันก่อนว่า คือไอ้พวกนี้จระบีเก่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็เอามาออกให้ท่านดูกันนะครับก็เผื่อท่านจะลงสารหล่อลื่นเนี่ยสำคัญเลยก็คือตรงสปริงนะครับนะไอ้วิธีที่ผมเคยสอนประจำอ่ะที่ผมในคลิปอ่ะที่เอาซิลิโคนฉีดอ่ะอันนั้นคือเป็นวิธีที่เด็กขี้เกียจทำคือ ผมขี้เกียจถอดอ่ะถอดแล้วกลัวใส่ไม่ได้ นะครับหลายๆท่านนะ ก็นั่นแหละ ผมก็เลยมา ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าดูแลยังไงก็คือถอดแค่นี้เป็นหลักที่เราจะลงสารหล่อลื่นก็มีตรงนี้นะครับตัวนกสับนะครับผมตัวปีกนกตัวเซีย double นะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาซิลิโคนก่อน โอเคมาเอาซิลิโคนมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็ถ้าใครอยากจะรื้อและล้างเนี่ยแนะนำว่าควรนะครับสำหรับลูกโม่นะ นี่คุณดูครับอันนี้คือจระบีเก่านะครับ อันนี้ยังไม่เช็ครั่วนะต้องมาเจอเช็ครั่วกันอีกทีนะครับ ถ้ามีแปรงเก่าๆมาขัดได้นะแต่จริงๆซิลิโคนฉีดมันก็ออกแล้ว นะครับ จระบีเก่านะครับ แล้วก็เคลียร์มันออกนะครับ นี่คือมันเริ่มแข็งตัวนะครับ เพราะจระบีเดิมโรงงานข้อดีมันก็ดีแหละมันก็ลื่นข้อเสียคือเวลามันเซ็ตตัวแล้วเราเก็บนานๆเนี่ยมันแข็งตัวทำให้ระบบมันมีปัญหานะครับข้อดีคือมันดีมันระเหยช้าแล้วมันไม่ใช่มันไม่ระเหยแหละบางทีแม่งแข็งไปเลยนะครับทำให้ ตัวปืนเราเนี่ยมีปัญหาที่หลังก็คือเหมือน ไอ้นู่นสึกไอ้นี่สึกนะครับเนื่องจากจระบีมันเซ็ตตัวแน่นไปนะครับพอมันแห้งแข็งปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือ นั่นแหละครับทำให้ปืนเราฝืดไปในปริยายนะแทนที่มันจะลื่นนะครับ มันก็กลายเป็นทำให้ปืนเราฝืดนะ เขี่ยออกก่อนนะครับ ก็เคลียร์พวกจระบีเก่าให้หมดนะครับ เพราะว่าความเซ็ตตัวมันแข็งเกินนะครับ ตอนนี้คือมันแห้งแข็งแล้วนะครับ ต่อไปก็ไกลนะ เนี่ยท่านดูดิจระบีเก่าเห็นไหม มันเกาะจนแน่นนะ แล้วก็ เขี่ยออกให้หมดนะครับ อ่ะต่อไปก็ ลงสารหล่อลื่นนะครับ จะเป็นจระบีไอ้พวกเนี้ยใช้จระบีขาวได้เลย เพราะว่ามันอยู่ข้างในเราไม่ต้องกลัวเลอะนะครับ ตรงที่มันขยับเยอะๆก็คือตรงนกสับระหว่างปีกมันอย่างเงี้ย ทำไมผมถึงบอกให้ทาตรงนี้นะครับเนี่ยทาไปหมดเลยเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันขยับนั่นเองก็คือตัวเนี้ยมันเป็นปีกเดี่ยวใช่ไหมครับ มันจะใช้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเตะนะครับแล้วมันจะขูดกินเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเรามีวิธีแก้ไหมไม่มีครับ ทางเดียวเลยคือลงสารหล่อลื่นเพื่อที่จะให้มันถูกันได้แบบลื่นที่สุด มันจะได้ลดอัตราการกินเนื้อของวัสดุลงไปได้บ้างนะครับ นะอันนี้ก็ทาข้างๆไปเลยทาไปเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย พวกนี้ใช้จระบีขาวได้เลยนะครับ หรือซิลิโคนเหลวก็ได้นะ ถ้าท่านใดที่ขี้เกียจถอดก็ผมแนะนำไปแล้วว่าให้ทำตาม ในคลิปนะครับ ก็คือเด็กขี้เกียจนั่นแหละนะครับผมสไตล์ผมคือเด็กขี้เกียจนะครับ ที่อยากดูแลแต่กูไม่รู้ทำไงอะขี้เกียจถอดอะภาษาบ้านๆเลย เอาภาษาแบบเราคุยกับตัวเองนะหรือคุยกับเพื่อนก็คือกูขี้เกียจอะขี้เกียจถอดอะเราก็ดูแลไงได้บ้างอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เนี่ยทาแค่นี้เลยง่ายๆถ้าขี้เกียจถอดก็ฉีด ซิลิโคนสเปรย์ <laughs> ลงไปนะครับนะเพื่อที่จะช่วยให้มันอย่างน้อยให้มันมีน้ำมันบ้างนะครับ อะไรวินกันแพงนะแค่นกสับหรือบางทีไก่ตัวเดียว700-800นะครับ นะไก่เนี่ยบางทีมาเจอบางร้านเนี่ยตัวเป็นพันเหมือนกันนะแพงนะครับผมบอกเลยอ่ะเนี่ยใส่แค่นี้แล้วก็ ใส่ตัวนี้กลับลงไป นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เบรกโม่นะครับอันนี้ก็เรียกเบรกโม่นะครับ ก็คือเบรกกันโม่เลยนะครับเลยออกมานะเบรกโม่ยังคมอยู่นะครับเห็นไหมว้าว นะครับแล้วก็ใส่กลับลงไป นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะโดนตัดออกไปเป็นแยกด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะเผื่อท่านใดอยากหาดูเพราะบางคนอ่ะอยากดูแลปืนของตัวเองอยู่แล้วแหละไม่มีใครไม่อยากดูแลหรอกซื้อมาบางทีเราจะไปเล่นแบบยิงอย่างเดียวก็ไม่ไหวถูกปะเราก็ต้องดูแลมันบ้างนะครับถ้าเราเล่นไม่ดูแลเลยยิงยิงยิงขว้างยิงอย่างเดียว พังหมดนะฮะ ขนาดปืนจริงยังต้องปืนจริงเนี่ยหนักเลยถ้าปืนจริงไม่ล้างนี่คือจบนะครับแล้วสนิมนะฮะตรงบีบีกันก็เรียบร้อยครับ อุปกรณ์เรามันก็สึกหรอไวขึ้นนะครับผมนะ ปึ๊บ ปึ๊บใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ ผมจะขันแค่3ตัวนี้ก่อนนะเพราะว่า มันไอตัวข้างหน้าเนี่ยมันต้องใส่โม่ถึงจะขันนะครับผมล็อกตัวท้ายแล้วก็เอามา test ไกถ้าท่านใดไม่เคยถอดล้างอ่ะผมแนะนำให้วิธีถอดแบบเนี้ยและซื้อแนะนำว่าเป็นจระบีขาวเพราะว่า ท่านจะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยตอนที่ท่านทาแล้วก็ยังไม่ได้ทาล้างให้เกลี้ยงก่อนนะแล้วค่อยทาไม่ใช่ทาทั้งที่มัน ยังไม่ได้ล้างเพราะเดี๋ยวฝุ่นมันไปจับต่างๆทีนี้มันจะลำบากกลายเป็นขี้เลนนะครับอยู่ด้านในปืนนะครับ ก็ให้ลองดูถ้าเกิดท่านใดยังไม่ล้างเนี่ย ยังไม่เคยล้างเลยแล้วปืนยังยิงได้นะให้ลองดูผมบอกเลยว่า feeling จะต่างกันมากเลยว่าโอ้โหไกลื่นขึ้นทุกอย่างมันนุ่มขึ้นนะครับโอ้โหต่างราวฟ้ากับเหวนะฮะให้ลองนะครับอ่ะใส่กลับเข้าไปปุ๊บล็อกนะครับต่อไปก็ใส่น็อตนะครับผม โอเคก็พยายามขันให้แน่นนะครับแต่ก็อย่าแน่นมากเอาแค่ตึงๆมือพอนะครับแล้วก็ไปหยอดน้ำยากันคายนะไม่เผื่อ service นะครับงานเข้านะผมบอกก่อน ตอนถอดพอทนตอนใส่พอทนนะตอนถอดพอเลยนะครับผมเคยเจอบางคนแบบ ใส่น้ำยา เรียกว่ากันลื่นนะครับ อะไรหลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมต้องทำขนาดนี้ใช่ครับเพราะปืนทุกกระบอกมันเปรียบเสมือนปืนของเรานะครับ เพราะผมก็เป็นคนเล่นบีบีกันนะผมรู้สึกว่าการที่เราเล่นแล้วดูแลมันสักหน่อยเนี่ยมันไม่ใช่มันดูเหมือนเรื่องยากนะแต่มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าในกรณีอย่างผมเนี่ยผมถอดเข้าถอดออกรุ่นเดิมๆบ่อยๆซ้ำๆมันก็ใช่ครับมันไม่ยากครับผม <laughs> นะไม่ยากไม่ยากนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเจ้าพวกตระกูลวินกันทั้งหลายนะครับก็ให้เล็งท่อด้วยเผื่อท่านใดไปฟุกเจอมือสองมาให้ดูท่อในด้วยนะครับว่ามันมีอันนี้ไหมเป็นคลื่นไหมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆคนชอบเอาใส่ลูกแก้วหรือไม่ก็ลูกเหล็กทำให้โขกท่อในแล้วมันบุบนะครับอันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมนะครับเวลาเราจะ โอ้โหเดี๋ยว safe แน่นนะครับปุ๊บจะถอดใส่โม่เนี่ยก็คือให้ตัวดัน safe เอามือกดตรงนี้แล้วก็ดันกลับ แต่การเรากลับไปที่ safe กันเจ้าตัวเนี่ยมันบี้หรือไม่ก็เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับกันมันยุบนะ โอ้ตัวเนี้ยถ้ามีตัวหมุดด้านข้างนะบอกเลยว่า หล่อมากนะครับแต่ถือว่าตัวนี้ราคาดีนะครับเพราะว่าหนึ่งหาไม่ได้แล้วด้วยนะตัวนี้ ฉีดซิลิโคนนะครับก็คือฉีดไปตรงนี้ ตัวเนี้ยสำคัญมากถ้าเกิดมันแห้งนะงานเข้านะครับนะงานเข้านะเพราะว่ามันจะแข็งแล้วก็เวลาเราเติมแก๊สเนี่ยมันไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับ ตัวถ้าเกิดมันแข็งปุ๊บมันจะเก็บแก๊สไม่อยู่นะ สำคัญด้วยแล้วก็ตัว ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับก็ฉีดเข้าไปได้เลยแบบนี้เผื่อท่านใดจะไม่ถอด นิดนึงนะครับแล้วก็ง้างโม่นะครับอันนี้ผมล้างไปแล้วถ้าท่านใดขี้เกียจนะครับก็เหมือนเดิมฉีดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ อ่ะปึ๊บคือนกนะครับ save ล็อก กด save ไว้นะครับ หรือจะ save ไปก่อนก็ได้โอ้โหแข็งดีจังชอบแก๊สที่ผมใช้ทดลองก็จะทดสอบยิงก็จะเป็นกาดเดอร์นะครับแล้วก็ใส่ปั๊บ แล้วขันออกแล้วก็วางให้มันเนียนนะครับอย่าให้มันกระโดดกระเดกออกมานะครับเราก็ดึงปีกขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยว ให้มันหลวมก่อนนะแล้วก็ขันให้มันตึงๆมือนะครับ พอเริ่มตึงๆปุ๊บแล้วบิดเร็วๆนะครับผมจับปืนให้มั่นนะครับตอนบิดเพราะว่าถ้าเราบิดเร็วๆเนี่ยให้มันเข้าปุ๊บแล้วเราบิดแล้วจับไม่ดีมันจะสะบัดแล้วปืนเราจะตกนะครับ1 2 3ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมว่ามันซึม บางไอตัวลูกโม่เนี่ยผมบอกก่อนว่าลูกโม่จะมีปัญหาอีกหนึ่งคือโอลิงด้านหลังเขาอ่ะเขาทำเป็นแก้วนะครับโอกาสที่มันจะรั่วได้เนี่ยถ้าเก็บนานๆเราเก็บไม่ดีเนี่ยก็ 100% นะที่จะรั่วนะครับขออนุญาตแก้ไขก่อน โอเคมานะครับอันนี้ก็ไปทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือแล้วนะครับ <laughs> พอดีถอดแล้วก็วางไว้นู่นนะครับเสียเวลานะครับ เอาจริงตอนผมซ่อมผมก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะผมจะใช้แค่ตอนล้างนะครับเพราะว่าตอนล้างเนี่ยบางทีพวกสิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยมันเยอะเวลามันไหลลงมือลงเล็บอ่ะมันล้างยากนะครับ เวลาผมถอดประกอบบีบีกันส่วนใหญ่ผมจะไม่ใส่เพราะมันจับลำบากแต่ถ้าถึงขั้นว่าต้องล้างเนี่ยอ่ะอันเนี้ยต้องใส่แล้วนะครับ เพราะว่าโอ้โหไม่งั้น เพราะเคยจำได้ว่ามีหลายคนทักเรื่องเล็บผมนี่ เห็นไหมดำแล้วนะครับ วันนี้ก็หลายวันนี้ซ่อมไปประมาณ 3-4 ตัวอยู่นะครับ ก็ถึงเวลาตอนล้างก็ต้องใส่ไม่ไหวครับ นี่ก็ล้างเล็บลำบากแล้วอ่ะขันตึงๆนะครับตึงก่อนแล้วบิดนะครับ1 2 3ปุ๊บ เอาแค่เสียงเงียบนะครับไม่ต้องดันทุลังแบบเอาแบบโอ้โหจนแน่นนะพอดันปุ๊บพอมันเจาะเอาแค่เสียงเงียบ นะครับเอานึกว่าซึมนะครับได้ยินเสียงลม ไม่ครับเสียงรถข้างนอกนะครับ เอาโอเคเรียบร้อยนะ ต่อไปก็ดูความแรงนะครับเราก็ใช้ลูกผมจะวัดความแรงด้วยลูก 0.25 เอ้ย 20 ก่อน นะครับเพราะว่าเป็นลูกไซส์มาตรฐานนะครับกับอากาศหนาวๆนะครับ หลายคนที่เป็นเพิ่งมาเคยดูนะครับที่ไม่ได้ดูติดตามแบบนานๆนะครับ ของผมจะเป็นคลิปวนลูปนะครับผมก็คือถ้าตัวไหนยังไม่ขายก็ยังอยู่นะครับ1 เดือนนะครับผมก็จะมาวนลงใหม่นะถ้าคนไม่เพิ่งจะเคยเข้ามานะครับอาจจะงงๆหน่อยทำไม บางอันติดโปรบางอันไม่ติดโปรเปล่าครับปืนบีบีกันทุกกระบอกถ้าผมขึ้นคลิปแล้วว่ามีโปรโมชั่นก็คือมีโปรจริงๆนะครับก็คือทุกรุ่นทุกค่ายนะครับที่ผมลงขายมีโปรโมชั่นหมดนะครับเผื่อท่านใดงงนะครับมีโปรทุกรุ่นนะจ๊ะ นะครับ แค่มันไม่ได้ติดหน้าปกคลิปแค่นั้นเองไม่ได้ติดอยู่ในคลิปนะครับเพราะว่าอันนั้นคือคลิปเพิ่งถ่ายนะครับอีกอันนึงคลิปถ่ายนานแล้วนะครับ <laughs> นะฮะ อ่ะใส่โม่นะครับ safe เอานิ้วชี้ดัน ตบล็อกปั๊บเรียบร้อยกดปุ๊บก็พร้อมลั่นแล้วนะครับโอเคเนี่ยต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัว 708 นะครับ มาวัดความแรงนะฮะเหมือนเดิมนะครับผมใช้ลูก 0.20 ในการ test ความแรงนะครับแต่วันนี้ เจอกับอากาศเย็นกันตลอดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถ่ายอีกทีก็เจอกันนู่นเลย <laughs> หยุดรับซื้อแล้วนะฮะ โอ้22หัวค่ำนะครับ22เย็นเจี๊ยบนะครับวันนี้นะ อากาศเย็นๆเลยนะฮะไม่รู้ความแรงจะถึง400หรือเปล่านะครับมา test ด้วยซิงเกิลนะครับ อ่ะมันลองกันเฮ้ยเดี๋ยว save ไปเปล่า โอเคไม่ได้ save นะครับ กลัว save ไว้แล้วก็ลืมนะครับแล้วก็ยิง อ่ะความแรงนะครับ448 461 473เอาอันนี้เมื่อกี้ซิงเกิลใช่ไหมเดี๋ยวลองดู double ว่ามันจะเบาไหมนะครับ447อันนี้แก๊สฟุ้ง659 418นะครับ เอาง่ายคือความแรงเขาอยู่ที่ประมาณ450นะครับ450ขออภัยนะครับตอนนี้เปลี่ยนกล้อง ใช้กล้องโทรศัพท์เนาะเมื่อวานเนี่ยผมใช้กล้องอีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้ประจำนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ากล้องมันชัดแต่ข้อเสียคือเวลามันบันทึกเสียงผ่านไมค์มัน delay เสียงเยอะมากนะครับผมต้องมาปรับแก้เยอะนะครับก็เลยขออนุญาตใช้อันเดิมแล้วก็ปรับความคมชัดเอานะครับ อ่ะ ความแรงก็อยู่ประมาณ450นะครับผมว่าประมาณ450นะขณะอากาศร้อนเอ้ยไม่ร้อนขณะอากาศเย็นๆนะก็ถือว่าความแรงค่อนข้างเยอะนะครับ ความแรงค่อนข้างเยอะนะ เยอะแบบเยอะเลยนะครับโอเคต่อไปเราก็ดูความแม่นยำนะครับผมโอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะโดยประมาณ15เมตรนะครับกับเจ้าตัวลูกโม่เหมือนเดิมนะครับสอนวิธีการใส่โม่ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับดัน safe นะครับผมพอดัน safe เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราค่อยเอาโม่เข้าแล้วเอาโม่เข้าเนี่ยแล้วก็นิ้วเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยกดตัวนี้นิดนึงบ่ารองโม่นะครับเพื่อให้มันสนิทแล้วก็การมันบี้นะครับเราอย่าตบนะแล้วค่อยคือถ้าเรารีบจริงๆเราก็กดปุ๊บปั๊บมันก็เข้าแล้วไม่ต้องไปตบมันนะครับถ้าตบปุ๊บเดี๋ยวไอ้ตัวบ่ารองโม่เนี่ยจะบี้เอานะครับอ่ะมาดูกันระยะ15เมตรครับซิงเกิล3 double 3นะครับมาดูว่า มันเป็นยังไงนะครับมันจะแม่นไหมแต่ผมว่าได้อยู่นะลูก25นะครับ ปลด safe ก่อนลืมนะครับง้างนก โอ้ หูขาดอีกแล้วเป้าผมนะครับ อุ้ยโอเค <laughs> ยิงได้หมดทุกนัดนะครับตัวปืนไม่มีปัญหาต่อไปก็ เดี๋ยวไปดูระยะ ลูกหล่น <laughs> 10 เมตรนะครับ โอเคมาเป้า10 เซนระยะ20 เซนนะครับระยะได้ประมาณ10 เมตรนะครับมา test เป็น single 3 double 3นะครับเหมือนเดิมนะ ซิงเกิลก่อนนะครับ อุ้ยระยะนี้สบายๆนะ แต่เป้าห้อยเชีย <laughs> อ่ะ <coughs> ต่อไปเป็น double นะครับ โอเคหมดนะครับเมื่อกี้น่าจะยิงเกินไป ยิงลูกหมดทุกนัดนะครับนะ โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกออกหมดทุกนัดนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับย้ำนะครับว่าลูกโม่นะครับวิธีการใส่โม่วิธีการ ดูแลรักษาเนี่ยสำคัญมากนะครับโอกาสที่มันจะสึกหรอค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ part อะไหล่ของลูกโม่เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าท่านซื้อ part มาแค่2ชิ้นราคาถ้าเอาราคามือหนึ่งเนี่ย มือหนึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้หาของไม่ได้นะครับถ้าเอาราคามือหนึ่งนะตอนที่มันเข้ามาขายได้แล้วกันนะครับมือหนึ่งทั้งตัวเนี่ยเอาแบบไม่ใช่ตัวสมิธนะครับแล้วตอนนี้ยังไม่ขึ้นราคาน่าจะประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ยังมีขายอยู่เนี่ย มันจะอยู่ประมาณตัวละประมาณ 3,000 ถึง 3,500 นะครับแล้วแต่ร้านขายซึ่งถ้าเกิดท่านซื้ออะไหล่แค่นกตัวเดียวนกกับไก่เนี่ย2ตัวเนี่ยก็เกือบ 2,000 แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงอะไหล่ลูกโม่แพงมากนะครับเล่นดูแลกันสักนิดนึงนะไม่ว่าลูกโม่จะตระกูลวินกันเนี่ย ปืนอ่ะเอาเข้าไม่ได้แต่ part อะไหล่ยังมีขายอยู่นะครับยังพอหาได้ ในบางชิ้นแล้วกันเพราะตอนนี้บางชิ้นก็เริ่มหาไม่ได้แล้วนะครับนะโอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับเรื่องสารหล่อลื่นสำคัญมากนะครับอย่าลืมล้างทำความสะอาดกันด้วยนะจ๊ะโอเคเนาะ ประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับผมหรือผมว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ